เปิดบ้านใหม่ตรี ชัยณรงค์ไม่เคยโกรธพ่อแม้ทิ้งให้อยู่กับแม่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง เปิดบ้านใหม่ตรี ชัยณรงค์สาวปริศนาโทรอ้างทำท้องแล้วทิ้ง เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งยอดกตัญญู มีแม่ยกเทใจให้ติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอด สำหรับตรี ชัยณรงค์เจ้าของฉายาจิโกบิ๊กอาย สายอารมณ์ ขวัญใจแม่ยก เขาเกิดแล้วก็โตที่บ้านหนองนกเขาจังหวัดสระแก้ว พ่อแม่มีอาชีพทำสวนทำนา ฐานะครอบครัวก็ดีมีพร้อมทุกอย่าง จนอายุเก้าขวบ ครอบครัวมีปัญหา อายุสิบขวบ พ่อแม่แยกทางกัน อยู่กับแม่ตามลำพังกับลูกสี่คน น้องสาวคนเล็กก็เพิ่งคลอด เขาไม่เคยโกรธพ่อ คิดว่ายังไงก็เป็นพ่อผู้ให้กำเนิด ขณะที่แม่ไม่สบายต้องรักษาตัว มีเพียงรายได้จากพี่ชายคนโตให้เลี้ยงครอบครัว แล้วก็รักษาแม่จนหาย หลังจากครอบครัวได้ขายสมบัติเก่าจนหมด แลกเงินมาซื้ออาหารเลี้ยงปากท้อง เขาได้พี่ชายคนโตส่งเรียนหนังสือ เห็นว่าครอบครัวลำบากจนไม่มีใจเรียน ก็ตัดสินใจลาออกมาทำงาน ด้วยการเดินสายร้องเพลง หารายได้ช่วยครอบครัว ตอนเรียนอยู่ม สี่ ได้ค่าตัว หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท ทำให้มีใจรักร้องเพลง จนมาประกวดร้องเพลงในรายการศึกวันดวลเพลง ได้เป็นแชมป์ สิบเจ็ด สมัย ภายหลังนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับค่ายแกรมมี่โกลด์ แล้วก็มีผลงานเพลงออกมาให้ติดตามชมจนถึงวันนี้ กลายเป็นขวัญใจแม่ยกหลายต่อหลายคน ซึ่งทำให้มีเงินไปสร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อ ตามที่ได้คาดหวังไว้ แม้ว่าพ่อจะไม่ได้อยู่กับเขามานานแล้ว ก็เรียกว่าเป็นลูกชายที่กตัญญูมากๆ ตอนนี้ครอบครัวก็มีกินมีอยู่สบายมากขึ้น บอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก สุดยอดลูกชาย มีการโพสต์ข้อความที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับของนักร้องหนุ่ม ตรี ชัยณรงค์ตกใจไม่น้อย เผยมีอึ้ง สาวอ้างทำท้องแล้วทิ้ง ตอนแรกก็งงๆ ตกใจ หลังๆกลายเป็นเรื่องขำๆ แน่ๆปีหน้ามีงานเพลงคอนเสิร์ตรัวๆ แฟนเพลงก็มีหลายแบบครับ บางทีก็ทักมากลางดึกวิดีโอคอลมาพอรับไม่พูด บางคนบอกจะเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับเรา หนักสุดก็โทรมาหาผม บอกว่าทำไมทำท้องแล้วไม่รับผิดชอบ ยังให้เมียใหม่ตามมาทำไม ที่เธอทำยังไม่พอใช่ไหม ผมก็งง ก็ตกใจโทรมาหลายรอบ หลังๆมาเวลาผมไลฟ์ แฟนๆก็จะรู้จักคนนี้ดี คือเขาก็มาเม้นดีบ้างผิดบ้าง เป็นเคสที่หนัก เราก็เฟลนะ ใช้คำหยาบคายกับเรา ผมก็ตั้งสติว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ฟังด่าอย่างเดียว นึกไป เฮ็ดกันตอนไหนน้อ ทุกวันนี้แม่ๆก็แซว ภรรยาตรี ภรรยาตรี ก็ขำๆ ผมก็แซว สวัสดีจ้าที่รัก ก็มึนๆใส่ไป เป็นอารมณ์สนุก เขาก็พูดกับเราดีนะ เขาน่าจะรักเรามาก ก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่อง ก็พยายามเข้าใจว่าคนรักเรา ผมก็ไม่ได้หล่อนะ หน้าอย่างกะจิ้งเหลน ดีใจเขารักเรา แต่ก็อย่ารักแฮงหลายเด้อ บอกได้คำเดียว หนุ่มคนนี้ก็ฮอตจริงๆ ดีทั้งหน้าตาแล้วก็ความสามารถครบเครื่อง